ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168นะครับพยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาพยากรณ์ เรื่องของเส้นมหาอุดนะครับเส้นหนึ่งนะครับมหาอุด คืออะไรนะครับมหาอุดก็คือ เรามีเส้นนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นบุญนะครับมือหรือบารมีนะครับมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับชาติปางก่อนนะครับ แล้วก็บุญบารมีนี้นะครับก็จะทำให้ ในส่วนของมหาอุดนะครับ ทำให้เราเนี่ย เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับรอดตายเสียชีวิตก็คือ ไม่เสียชีวิตนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นบุญเก่านะครับหรือเส้นมหาอุดนะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับใครนะครับไม่สามารถ ทำอะไรเราได้นะครับภัยอันตรายต่างๆเนี่ยทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราสร้างบุญบารมีนะครับมาเยอะมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ ซึ่งนะครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูในส่วนของเส้นหลักนะครับในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งเส้นหลักในชีวิตของเรานะครับก็จะมีอยู่3เส้นหลักๆนะครับ เส้นแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ เส้นที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นสมองนะครับหรือสติปัญญานะครับ ส่วนเส้นที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้น ใจนะครับหรือเส้นจิตใจนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของเส้นหลักเส้นแรกนะครับเส้นนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตก็จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนะครับแล้วก็นิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมา เส้นนี้นะครับเขาก็เรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตหากกรณีเส้นชีวิตนะครับชัดลึกนะครับไม่เป็นเกาะไม่ขาดนะครับ อันนี้ก็พยากรณ์ว่าในส่วนของเจ้าของลายมือนะครับก็จะ การดำเนินชีวิตนะครับก็จะราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรคนะครับส่วนของใครนะครับสมมุติว่าเส้นของท่านนี่ขาดนะครับ ตามช่วงอายุนะครับซึ่งในส่วนของตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงสิ้นสุดนะครับเราให้ไว้ที่60นะครับอายุนะครับถ้าอยู่กึ่งกลางก็30นะครับถ้าสมมติว่าบริเวณนี้นะครับ เส้นขาดก็แสดงว่าช่วงชะตาชีวิตของท่านช่วงนั้นนะครับ อาจจะประสบอุบัติเหตุนะครับเรื่องตกยานออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับที่พยากรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เส้นที่2นะครับก็จะเป็นเส้นสมองนะครับหรือสติปัญญานะครับก็จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับเส้นนี้ก็จะลากผ่านลงมานะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับ ลักษณะเส้นของท่านนะครับ ลักษณะเส้นที่ไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะก็แสดงว่าในส่วนของสติปัญญานะครับของท่านนะครับมีความเฉลียวฉลาดแต่ถ้าสมมติว่าเส้นนี้นะครับขาดนะครับ ก็จะแสดงว่าในส่วนของชีวิตของท่านนะครับก็จะมีผลเสียนะครับหรือสมองได้รับการกระทบกระเทือนหรือ ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งนะครับสมองท่านก็จะมีปัญหานะครับ ก็จะพยากรณ์ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของอีกเส้นหนึ่ง เส้นใจนะครับหรือเส้นจิตใจก็จะอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับเส้นนี้ก็จะลากผ่านลงมานะครับ ลากผ่านลงมาแล้วก็ขึ้นนะครับ บริเวณ นะครับ ในส่วนของ นิ้วชี้นะครับ หรือเนินพฤหัสนั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นนี้บ่งบอกอะไรบ้าง เส้นนี้ก็จะบ่งบอกเรื่องของใจนะครับ จิตใจหรือในส่วนของ การกระทบกระเทือนของจิตใจนะครับ ความอบอุ่นของใจนะครับ สภาพร่างกายของใจนะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับใจทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้สิ่งที่จะมาพยากรณ์ก็คือเส้นมหาอุด นะครับ เส้นมหาอุดนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของเส้นมหาอุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่ นะครับ เป็นลักษณะสามเหลี่ยมเหมือนเจดีย์นะครับเนี่ย นะครับ สามเหลี่ยมเหมือนเจดีย์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ อยู่บริเวณในส่วนของเส้นนะครับ เส้นใจของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมแล้วก็พุ่งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นมหาอุดนะครับ ในส่วนของลายมือที่มีมหาอุด มหาอุดนี้คืออะไรบ้างก็คือ เป็นลายมือที่ นะครับ บุญเก่านะครับ หรืออดีตชาตินี่แหละ หรือเป็นคนที่มีบุญบารมีมาตั้งแต่ก่อนนะครับ หรือเป็นคนที่สร้างบุญบารมีมาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งผลให้ ในส่วนของคนหรือเจ้าของชะตานะครับ เรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องของอุบัติเหตุหรือมหาอุดนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ไม่มีใครนะครับ ที่จะทำอันตรายเราได้นะครับ แม้แต่ในส่วนของอุบัติเหตุแบบอย่างจังๆนะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าน่าจะเสียชีวิตนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ เขาก็รอดชีวิตนะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับก็จะบ่งบอกถึงเส้นมหาอุดนะครับ ก็คือคนที่สร้างบุญมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับ แล้ว ก็จะทำให้ในส่วนของชีวิตของเรานะครับ ก็ประสบแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำอันตรายเราได้นะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ